ขณะนี้ไม่ต้องรอให้น้ำลดก็ถึงเวลาแล้วที่จะเร่งกู้นิคมอุตสาหกรรมที่จมน้ำอยู่ตอนนี้ เรียกได้ว่าแข่งกับเวลาแลกกับความเชื่อมั่นของทุกฝ่าย เพราะผู้ประกอบการเองก็คาดหวังว่าภายในต้นปีหน้าพวกเขาจะกลับมาทำการผลิตได้อีกครั้ง มวลน้ำที่พัดพาเอาความเสียหายทั้งด้านความเป็นอยู่ของประชาชน และเศรษฐกิจของประเทศไปต่อหน้าต่อตา เป็นบทเรียนที่แสนราคาแพงกับประเทศไทย ความเสียหายกับภาคการเกษตรและท่องเที่ยวไม่น้อยหน้ากัน หนักที่สุดเห็นจะเป็นภาคอุตสาหกรรมที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงสำคัญ และมีผลกระทบต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่ มาถึงวันนี้มวลน้ำยังคงวนเวียนอยู่ และเจาะเข้าท่วมกรุงเทพชั้นในเกือบจะครบทุกเขตแล้ว แต่ก่อนหน้านี้นิคมอุตสาหกรรมที่จมน้ำอยู่ ทั้งในอยุธยาและปทุมธานี ยังคงตั้งคำถามว่าจะถูกกู้คืนกลับมาได้เมื่อใด และเร็วที่สุดคือตอนไหน
รัฐบาลยืนยัน ว่าเราจะช่วยกันบูรณะซ่อมแซมภาคอุตสาหกรรมบ้านเรือนต่างๆถนนหนทางต่างๆให้ฟื้นกลับคืนมาสู่ชีวิตปกติโดยเร็วที่สุดค่ะ
ล่าสุด รัฐบาลได้ส่งสัญญาณออกมาแล้วว่าจะเร่งซ่อมแซมและฟื้นฟูแหล่งอุตสาหกรรมให้เร็วที่สุด โดยจะเริ่มทำหลังระดับน้ำลดลงที่ 70 เซนติเมตรถึง 1 เมตร ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน เมื่อสูบน้ำออกแล้วจะใช้เวลา 2 สัปดาห์ ในการเข้าไปซ่อมแซมระบบสาธารณูปโภค ไฟฟ้าและเครื่องจักร รวมทั้งการทำความสะอาด โดยคาดว่าไม่น่าจะเกิน 45 วันคำพูดนี้น่าจะเป็นสัญญาณที่ดี เพราะอย่างน้อยก็ทำให้ผู้ประกอบการนั้นเริ่มอุ่นใจขึ้นมาบ้าง แต่อุปสรรคที่สำคัญสำหรับการกู้นิคมต่างๆนั้น อย่างน้ำที่ท่วมขังอยู่หลายเมตร หรือกระแสมวลชนที่ต่อต้านการสูบน้ำออกจากนิคม แต่กลับไปท่วมบ้านเรือนของประชาชนเพิ่มขึ้น กรอบเวลาที่กำหนดไว้อาจคลาดเคลื่อน อย่างนิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนครก็เป็นพื้นที่จุดอ่อน เพราะระดับน้ำนั้นท่วมสูงอยู่ถึง 4 เมตรบวกกับพื้นที่กว้างใหญ่นับหมื่นไร่ อาจไม่ง่ายนักสำหรับการกู้ให้ทันเวลา ส่วนนิคมอุตสาหกรรมโรจนะ บางปะอินและไฮเทคนั้น แม้จะเริ่มทำการสูบน้ำออกบ้างแล้ว แต่ก็มีเสียงเล็กๆจากชาวบ้านว่า รัฐบาลมีนโยบายกู้นิคม แต่กลับไม่มีนโยบายกู้ชีวิตชาวบ้าน เพราะว่าการสูบน้ำออกไปทุ่งนา น้ำไม่มีที่ระบายออกก็จะวนกลับไปในชุมชน เกิดน้ำเน่าเสียขังและมีสารเคมีปนเปื้อน แม้บางนิคมนั้นจะเริ่มกู้ไปแล้ว หรือบางนิคมกำลังทำการกู้ รัฐบาลก็ได้ตอกย้ำความเชื่อมั่นด้วยการตั้งคณะกรรมการถึง2ชุดประกอบด้วยด้านยุทธศาสตร์เพื่อการฟื้นฟูและสร้างอนาคตประเทศหรือกยอ.ซึ่งมีนายวีรพงษ์รามางกูลอดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานทำหน้าที่สร้างความเชื่อมั่นฟื้นความน่าเชื่อถือสร้างความมั่งคั่งและมั่นคงของประเทศจากวิกฤตภัยธรรมชาติและคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำหรือกยน.ซึ่งมีนายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธาน
ปีหน้าถ้าน้ำตกถ้าฝนตกอย่างนี้อีกก็จะไม่เกิดเรื่องอย่างนี้ต้องทำให้ได้ เพื่อจะได้สร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนทั้งไทย และทั้งเทศ ถ้าเผื่อว่า สามารถทำได้ จุดเป้าหมายก็คือหวังหลังจากนี้ สามารถทำให้บริษัทประกันภัยทั่วโลก รับประกันอุทกภัย ให้กับโรงงานต่างๆในเขตน้ำท่วมได้ก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จ
โดยแผนฟื้นฟูและกู้วิกฤตประเทศรัฐบาลกำหนดไว้3ระยะคือระยะเฉพาะหน้าเรียกสั้นๆว่ากู้ภัยระยะสั้นคือซ่อมและระยะยาวคือสร้างซึ่งดูๆแล้วโมเดลนี้ระบบการทำงานของคณะกรรมการทั้ง2ชุดจะต้องใช้งบอีกมากมายมหาศาล อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะด้วยวิธีใดที่จะเป็นการฟื้นฟูหรือกอบกู้สถานการณ์เฉพาะหน้ารัฐบาลต้องเจอกับปัญหาใหญ่ระหว่างการสร้างความสมดุลกับเศรษฐกิจและสังคมส่วนผู้ประกอบการเองนั้นยังต้องเจอกับสิ่งที่ท้าทายไม่ว่าจะเป็นการลงทุนเพิ่มเติมเพื่อรักษาฐานธุรกิจเอาไว้เพราะนิคมอุตสาหกรรมทั้ง7แห่งที่จมน้ำอยู่ในขณะนี้เป็นที่ตั้งของโรงงานผลิตรถยนต์และชิ้นส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าและชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์90% เป็นนักลงทุนจากต่างชาติหรือบริษัทร่วมทุนกับต่างชาติน้ำท่วมครั้งนี้ไม่ใช่เพียงความสูญเสียแค่ในประเทศแต่ยังมีความเชื่อมั่นของนักลงทุนพ่วงมาด้วยทั้งจากญี่ปุ่นยุโรปการกอบกู้ครั้งนี้จึงเป็นเรื่องใหญ่ระดับชาติส่วนระลอก2เป้าหมายของมวลน้ำที่จอดอยู่แล้วอย่างนิคมอุตสาหกรรมบางชันและกำลังจะถึงอย่างลาดกระบังตามด้วยบางปูและบางพลีรัฐบาลต้องทำให้เห็นผลกับการจัดการแก้ไขปัญหาน้ำที่กำลังจ้องทำลายนิคมอุตสาหกรรมที่เหลืออยู่เพราะถ้าหากเกิดเหตุซ้ำรอยอีกความเชื่อมั่นนี้กว่าจะสร้างกลับคืนมาได้นั้นคงต้องใช้เวลาอีกนาน งานที่ท้าทายของรัฐบาลนอกจากการเร่งฟื้นฟูนิคมอุตสาหกรรมแล้ว บทบาทต่อไปคือการเรียกความเชื่อมั่นของทั้งในและนอกประเทศให้ได้มากที่สุด แม้ตอนนี้ไม่มีใครตอบได้ว่าน้ำจะท่วมนานแค่ไหนจะท่วมอีกหรือไม่ แต่สิ่งที่สำคัญคือทุกคนอยากรู้ว่าหากท่วมแล้วจะมีแนวทางการแก้ไขและฟื้นฟูอย่างไร เรียกได้ว่าการฟื้นฟูนิคมอุตสาหกรรมครั้งนี้เทียบเท่ากับการกู้หน้าให้กับเศรษฐกิจไทย